สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของความเงียบสงบนะคะ การหยุดนิ่งเพื่อรอคอยความเคลื่อนไหว หรือรอข่าวสารนะคะ เป็นการหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์ เรื่องของการงานสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของช่วงที่สงบปากสงบคำ เน้นการกระทำนะคะ มากกว่าคำพูด บางรายเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งนะคะ กับเพื่อนร่วมงาน อาจจะมีการพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะ ทำให้ช่วงนี้เหมือนช่วงสงบศึกนะคะ ไม่อยากพูดไม่อยากคุยกันสักพักเป็นต้น ช่วงนี้ชาวมีนนะคะ ก็จะสร้างสรรค์งานแบบสันโดษนะคะ หรือการทำงานคนเดียวก็จะถูกโฉลกมากกว่า สัปดาห์นี้เกี่ยวกับการหยุดเพื่อรอนะคะ ใครที่จะทำธุรกิจหรือว่าลงทุน ร่วมหุ้น หรือแม้กระทั่งการมองหาสมัครงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้อง รอข่าวสารสักพักหนึ่ง การเงินนะคะ ไม่เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ ไม่ว่ามากหรือน้อยนะคะ ก็ต้องรอเวลาให้ผ่านไปสักพัก เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายที่นิ่งๆทรงตัว บางรายเกี่ยวกับรายจ่ายที่มากนะคะ ต้องบริหารให้ดี ด้านสุขภาพเกี่ยวกับ สุขภาพภายนอกนะคะ การที่เจ็บเนื้อเจ็บตัวจากความประมาท บางรายเกี่ยวกับปวดหลังปวดเอวนะคะ โรคปวดเมื่อยต่างๆ อาจจะต้องบีบนวดหรือว่าพักผ่อนเพื่อรักษา คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของการรอคอยนะคะ ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นรักใหม่ หรือที่แอบปลื้มแอบเลงอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่มีความคืบหน้า ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคู่อาจจะห่างกันเพราะเรื่องงาน หรือว่ามีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ ก็เหมือนต้องห่างกันเพื่อแก้เคล็ด จะได้ไม่เกิดปัญหาบานปลายในระยะยาว ส่วนบางท่านนะคะ เกี่ยวกับคนรักหรือคนในครอบครัวอาจจะเจ็บป่วยได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ